2ลบ1ลบ2นะครับ ปกติแล้วเราก็จะบอกว่าคิดจากทางซ้ายไปทางขวา ก็คือ2ลบ1นะครับ ได้ 1 แล้วก็เอา1 1 ไปลบกับ2นะครับ ก็จะได้ลบ1นะครับ อันนี้ก็คือคิดจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วถ้าเราอยากคิด2ลบ1ลบ2นะครับ คิดทีเดียวเลยได้ไหมนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าเราดูที่เครื่องหมายหน้าตัวเลขนะครับ แค่ 2 ตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายอะไรอยู่นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าไม่มีลบก็คือมันเป็นบวกอยู่นะครับลองดูเลขนะครับ ที่มันตัวหนึ่งเป็นบวกก็คือบวก 2 ลบกับ2นะครับ บวก2ลบ2กลายเป็น 0นะครับ แล้วเราก็จะเหลือตัวเลขอยู่ก็คือลบ1นะครับ ที่เหลืออยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กรณีที่เป็นบวกลบคูณหารอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ เราพยายามมองดูตัวที่มันเป็นคูณกับเป็นหารก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็น3คูณ2นะครับ แล้วตัวนี้เป็น 10หาร2นะครับ อันนี้ก็คือการคูณกับการหารเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะครับ เป็นเลขพวกบวกลบพวกนี้เราก็คิดปกติได้เลยนะครับ ถ้าเป็น3คูณ2อยู่แบบนี้นะครับ นักเรียนก็ต้องคิดก่อน3คูณ2เป็นเท่าไหร่ ก็คือ3คูณ2เป็น6ใช่ไหมครับ จากนั้นตัวนี้ความหมายก็คือ 10ส่วน2นะครับ ถ้าเราคิดเลยก็จะได้ 5 ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็คือก้อนนี้ทั้งหมดกลายเป็น 5 แล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวครูเขียนใหม่อีกทีนึงนะครับ2บวก3ลบ1นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือบวก 6 แล้วก็มาตรงนี้เป็นลบ4แล้วก็ลบก้อนนี้กลายเป็น5นะครับ ที่คิดไว้ แล้วก็มาบวกกับ 10 ตัวนี้นะครับ จากนั้นเวลาคิดนะครับ ครูจะดูตัวที่มันมีเครื่องหมายเหมือนกันก่อน หน้า 2 ตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายลบก็คือมันเป็นบวกอยู่ ดังนั้นเวลาคิดเนี่ยครูจะดูตัวบวกนะครับ บวก2บวก3บวก6บวก10นะครับ2บวก3เป็น5บวก6เป็น11ใช่ไหมครับ แล้วก็มาบวกอีกตัวหนึ่งคือบวก10นะครับ ก็คือคิดแค่ตัวบวกก่อนนะครับ11บวก10เป็น21นะครับ อันนี้คือตัวที่ขึ้นต้นด้วยบวก ต่อไปตัวที่เป็นลบ ก็จะมีลบ1นะครับลบ4ลบ5นะครับ มันก็จะเป็นลบ1แล้วลบเพิ่มไปอีกนะครับลบ1อยู่ลบเพิ่มไปอีก4กลายเป็นลบ5นะครับ แล้วก็ลบไปอีก5กลายเป็นลบ10 21เป็นบวกอยู่นะครับ ลบออกไป10นะครับ ก็จะเหลือ 11 นะครับ เวลาบวกลบเลขเนี่ย เลขอะไรขึ้นก่อนก็ตามนะครับ เราพยายามดูแค่เครื่องหมายข้างหน้ามันว่ามันเป็นอะไรอยู่ เช่นครูเขียนเป็นลบ10บวกกับ21แบบนี้ นะครับ เราก็ดูว่าหน้า10ลบหน้า21บวก ความหมายคือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินนะครับ เรามีเงินอยู่21บาท นะครับ ติดลบไป10นะครับ ก็คืออาจจะใช้หนี้หรือใช้อะไรไปนะครับ10เราก็จะเหลือเงินอยู่11แบบนี้ นะครับ
ลองกดเครื่องคิดเลขแบบธรรมดานะครับ กดจากซ้ายไปขวาดูนะครับ ว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ10นะครับ ซึ่งไม่ตรงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ จากเครื่องคิดเลขสมัยใหม่นะครับ ก็คือ Photomath นะครับ ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
โอเค ต่อไปนะครับ ถ้ามีวงเล็บนะครับ ข้อ2กับข้อ3เนี่ยครูจะเปรียบเทียบให้ดู นะครับ กรณีที่มีวงเล็บแล้วก็ ในวงเล็บนั้นบวกกันได้ อันนี้ก็คือในวงเล็บบวกลบกันได้นะครับ แต่ในวงเล็บของข้อนี้จะบวกลบกันไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวแปรอยู่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือกรณีที่มันมีลบอยู่หน้าวงเล็บนะครับ เราจะคิดยังไง นะครับเราไปดูกันนะครับ เริ่มจากข้อนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือในวงเล็บมันสามารถคิดได้นะครับ7บวก9เป็น16เราก็คิดเลยในวงเล็บนี้ จากนั้น16ลบกับก้อนนี้ทั้งหมด เราก็ดูว่าก้อนนี้ที่เขาติดไว้เนี่ยในวงเล็บนะครับ เลขมันสามารถบวกกันได้นะครับ เราก็บวกเลย23บวกกับ17กลายเป็น40นะครับ ก็คือ40จะต้องติดลบอยู่นะครับ ทั้งก้อนนี้มีลบอยู่ จากนั้น เราก็มาดูมีบวก ในวงเล็บนี้นะครับ ก็คือบวกกับ10นะครับ ต่อไปลบกับคูณ อันนี้คูณในวงเล็บ ดังนั้น2มันสามารถคูณกับ3ได้2คูณ3เป็น6นะครับ แต่มีเครื่องหมายลบอยู่ก็จะเป็นลบ6แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือคิดในวงเล็บได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาทุกก้อนนี้มาบวกลบกันเลย นะครับ เหมือนเดิม เวลาบวกลบกันนะครับ ครูก็จะดูเลขที่มันนี่16ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่ามันเป็นบวกอยู่ นะครับ แล้วก็หน้า10ตัวนี้ก็เป็นบวกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นครูก็จะไปดูนะครับบรรทัดต่อมานะครับ16ตัวนี้บวกไปบวกกับ10กลายเป็นบวก26นะครับ จากนั้น ไปดูตัวที่หน้ามันเป็นลบบ้างก็คือลบ40กับลบ6นะครับ เราติดลบอยู่40ลบเพิ่มไปอีก6คือ ลบมากขึ้นนะครับ เป็นลบ46 นะครับ จากนั้นนะครับครูก็บวกลบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ บวก 26 ลบไป 46 นะครับ ก็คือจำนวนบวกเนี่ยน้อยนะครับ ติดลบมากกว่า นะครับ ก็แสดงว่าเหมือนเราเป็นหนี้อยู่เยอะมากนะครับ แต่มีเงินอยู่แค่นี้ นะครับ ดังนั้นเราใช้หนี้ไปหมดเลยนะครับ 26 บาท เราก็จะเหลือ หนี้ที่ยังไม่ได้จ่าย เหลืออยู่ 20 นะครับ แต่ต้องติดลบด้วย นะครับ หรือจะคิดง่ายๆ นักเรียนก็เอา 46 ลบ 26 นะครับ แล้วก็ใส่ลบไว้ให้มัน เพราะว่าเรายังเป็นหนี้อยู่นะครับ ตัวลบมากกว่า ข้อต่อไปนะครับ ต่อไปข้อ 1.3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะเปรียบเทียบกันกับข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันก่อน ก็คือตัวนี้มีวงเล็บนะครับ แล้วเลขที่ในวงเล็บมันสามารถบวกลบกันได้ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลข 23 กับ 17 สามารถบวกกันได้ 3 กับ 7 บวกกันได้ ตัวนี้ก็คูณกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเหมือนข้อ 1.3 เนี่ยคือจะเป็นตัวแปรนะครับ ก็คือจะเป็น ตัวแปร x กับตัวแปร y บวกกันอยู่นะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ค่าของมันนะครับ มันจะบวกไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเราจะทำอะไรกับพวกเครื่องหมายของเรานะครับ เราไปดูนะครับ มันมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เรากระจายเครื่องหมายบวกเข้าไปในวงเล็บนะครับ มันก็จะกลายเป็น 7x บวก 9y อันนี้คือครูเอาบวกตัวนี้กระจายเข้าไปนะครับ จากนั้นวงเล็บต่อไปนะครับ เราจะเห็นว่าในวงเล็บก็คือ 23x กับ 17y บวกกัน ซึ่งมันบวกยังไม่ได้ นะครับ ก็เลยติดไว้นะครับ จากนั้นมีลบอยู่หน้าวงเล็บนะครับ ถ้าเราจะบวกลบกันให้จบเนี่ย ก็คือเราจะต้องกระจาย ลบตัวนี้เข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น หน้า 23 เป็นบวกอยู่นะครับ กระจายลบเข้าไป ลบไปคูณบวกได้ลบนะครับ 23x นะครับ จากนั้นเอาลบไปคูณกับเครื่องหมายนี้ ก็จะได้ลบแล้วก็ 17y นะครับ จากนั้นต่อไปเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ วงเล็บนี้บวกลบกันไม่ได้อีกนะครับ มันเป็นตัวแปร y กับตัวแปร x ดังนั้นเราก็กระจายบวกเข้าไป ซึ่งเครื่องหมายจะไม่เปลี่ยน นะครับ ก็จะเป็นบวก 3y นะครับ แล้วก็บวก 7x นะครับ ต่อไปวงเล็บนี้มีลบอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ ตรงกลางเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณ นะครับ ซึ่งการคูณเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกระจาย นะครับ เพราะว่าทุกตัวจับมาคูณกันเลยนะครับ ดังนั้นครูเขียนเครื่องหมายลบตัวนี้ไว้ นะครับ เอา 2x คูณกับ 3y เลย ตัวเลขคูณกันได้นะครับ2คูณ3เป็น 6 จากนั้นคูณ x คูณ y นะครับ ครูเขียนเป็นจุดไว้นะครับ จริงๆแล้วเขียนเป็น 6xy ไปเลยก็ได้นะครับต่อไป เราก็บวกลบกันต่อนะครับ เราพยายามหาตัวเลขที่มันมีตัวคูณอยู่กับตัวแปรเหมือนกันนะครับ เช่นอันนี้เป็น 7x แล้วก็ลบ 23x นะครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกนี่ บวก 7x อันนี้ x กับ y คูณกัน อันนี้ถือว่าไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นครูก็จะเขียนตัวเลขคูณกับ x ไว้ก่อน ลบ 23x แล้วก็บวก 7x นะครับ ต่อไปไปดูตัวที่มันคูณกับ y บ้างนะครับ คือตัวนี้นะครับ บวก 9y นะครับ ตัวนี้ลบ 17y นะครับ แล้วก็บวก 3y ตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับพจน์ไหนเลยในนี้นะครับ เราก็เขียนไว้ด้านหลังเลย เป็น 6xy นะครับ จากนั้นคิดเลขครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นตัวเลขกับตัวแปรคูณกันนะครับ ตัวแปร x ดังนั้นครูคิดตัวที่เป็นบวกก่อน 7 เป็นบวกกับ 7 เป็นบวก เห็นไหมครับ บวก 7 กับบวก 7 กลายเป็น 14x นะครับ 14x ลบอยู่กับ 23x อันนี้คิดช้าๆก็แล้วกันนะครับ ต่อไปไปดู y นะครับ อันนี้เป็นบวก 9y ตัวนี้เป็นบวก 3y บวก 9 กับบวก 3 กลายเป็นบวก 12y ตัวนี้นะครับ เลขหน้า y ติดลบนะครับ ก็คือลบ 17y ก้อนนี้ลอกลงมาเหมือนเดิม ลบ 6xy นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็คิดเลขได้แล้วนะครับ ตัวที่มันมี x เหมือนกันตรงนี้นะครับ 14 เป็นบวกนะครับ ซึ่งน้อยกว่า 23 ที่เป็นลบนะครับ เราเป็นหนี้อยู่ 23 นะครับ ใช้ไป 14 เราจะยังติดลบอยู่เท่าไหร่นะครับ นักเรียนคิดง่ายๆก็คือเอา 23 ลบ 14 ออกก็ได้นะครับ ก็เหมือนเราใช้หนี้ไปแล้วนะครับ 23 ลบกับ 14 นะครับยืมมานะครับ เป็น 13 ลบ 4 9 ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ เราใช้หนี้ไป 14 นะครับ เราก็ค่อยมาใส่ติดลบให้ได้ 9 ตัวนี้ทีหลังนะครับ ก็จะเป็นลบ 9x นะครับ ยังติดลบอยู่นะครับ ต่อไป 12y เนี่ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็ 17y เนี่ยเป็นลบ เป็นหนี้อยู่ 17 นะครับ ใช้หนี้ไปแล้ว 12 บาท เราจะยังเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือลบเท่าไหร่ครับ 12 กับ 17 ต่างกันอยู่ 5 ก็คือยังติดลบอยู่ 5y นะครับ ลบกับตัวหลังตัวนี้ก็คือ 6xy นะครับ ตัวนี้ไม่ได้หาค่าตัวแปรนะครับ ไม่ได้แก้สมการนะครับ ดังนั้นเราก็จะหยุดไว้ตรงที่บวกลบกันจบแล้วนะครับ เรามาดูข้อ 1.4 กันนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องไปดูก็คือ มีพจน์ไหนไหมที่มันยังเป็นคูณกับหารเนี่ยถือว่ามันเป็นก้อนเดียวกันอยู่นะครับ แล้วอันนี้ก็มีลบกับลบด้วยนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการทวนนะครับ อันนี้ครูเขียนใหม่อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้เป็น 2 บวก 3 จากนั้นลบกับลบเจอกันเนี่ยกลายเป็นอะไรอยู่แล้วครับ กลายเป็นบวกนะครับ มันจะกลายเป็นบวก 2 ก็คือตอนนี้แหละนะครับ ลบคูณลบนะครับจากนั้นนะครับไปคิดเลขต่อนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ 2 ส่วนอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้ ดังนั้นครูเอา 2 ตัดกับ 4 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณอะไรได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 นะครับ จากนั้นเราเอา 2 มาคูณ 3 เป็น 6 นะครับครูเขียนไว้เลยนะครับ จะได้บวกลบเลขยาวไปเลยนะครับ อันนี้คูณกันแล้วนะครับ กลายเป็น 6 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวครูเขียนให้ดูใหม่นะครับ จากที่ครูตัดไว้นะครับครูมาเขียนใหม่เป็น2บวก4ตัวนี้กลายเป็น 6 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ลบ6แล้วก็ตัวนี้ลบ6อีกนะครับ ก็คือก้อนนี้ทั้งหมด แล้วอันนี้ลบ2ตัวนี้ลบ2แล้วลบไปอีก5กลายเป็นลบ7นะครับ จากนั้นบวก3บวกไปอีก2กลายเป็นบวก5นะครับ จากนั้นครูคิดเลขต่อนะครับ บวก6ลบ6เหลืออะไรครับเหลือ0นะครับ จากนั้นเลขที่ติดลบดูนะครับ หน้า6ติดลบ หน้า7ติดลบนะครับ หน้า5ตัวนี้เป็นบวก ดังนั้นเราแยกไว้ก็ได้นะครับ ครูคิดตัวที่เป็นลบก่อน ลองดูนะครับ ลบอยู่6นะครับ แล้วลบไปอีก7มันจะกลายเป็นลบเท่าไหร่ ติดลบเพิ่มนะครับ ก็คือลบ13นะครับ แล้วบวกอยู่กับ5นะครับ เท่ากับลบอยู่8นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อ 1.5 นะครับ เดี๋ยวครูลองโจทย์ให้ดูใหม่ 2 บวกกับลบ3กำลัง2อันนี้คือจากโจทย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ครูคิดในวงเล็บนี้ก่อนนะครับ เลขที่เหลือครูก็จะลอกไปเรื่อยๆนะครับ 2 ตัวนี้บวกอยู่กับ ถ้าเป็นวงเล็บแล้วมีลบแบบนี้ความหมายคือมีลบ2คูณกันอยู่4ตัวนะครับครูเขียนช้าๆนะครับ ความหมายคือในนี้มี ลบ2นะครับ คูณกับลบ2คูณกับลบ2คูณกับลบ2อยู่แบบนี้ นะครับ ต่อไป ลบกับก้อนนี้คือลบ กับ2คูณ2คูณ2คูณ2นะครับ จากนั้นดูต่อนะครับ มันมีลบกับลบ2ตัวนี้จะกลายเป็น ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับ ก็คือบวก2จากนั้น บวกกับ2ยกกำลัง3เราเขียนเลยนะครับ ตรงนี้ บวก2คูณ2คูณ2 2กำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ตัวนะครับครูแบ่งไว้อีกนะครับ ต่อไป ตัวนี้คือลบ กับ3ยกกำลัง2ก็คือ3คูณ3นะครับ ครูแบ่งไว้ นะครับ ต่อไปอีกนะครับ ตอนนี้เราถึงตรงนี้แล้วลบ3กำลัง2ต่อไปลบ กับนะครับ ลบกับ ลบ3เนี่ย มันยกกำลัง2อยู่นะครับ แต่มันมีวงเล็บครอบไว้ ก็คือมันจะเป็นลบ3คูณกับลบ3นะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นกลับมาคิดนะครับ ตรงนี้เป็น2 2บวกกับ เรามาคูณเลขกันนะครับลบ2คูณลบ2ได้บวก4คูณกับคู่นี้จับคู่กันนะครับลบ2คูณกับลบ2ได้บวก4นะครับบวก4คูณกับบวก4ได้ บวก16นะครับ ต่อไปมาดูตัวนี้นะครับ ในวงเล็บเหมือนเดิมนะครับ จับคู่กันเลย2คูณ2เป็น4คูณกับ2คูณ2เป็น4นะครับ ซึ่งหน้าวงเล็บเนี่ยมันมีเครื่องหมายลบอยู่ นะครับ ก็คือลบ16จากนั้นนะครับ ตัวนี้คิดไปแล้วนะครับ บวก2ตัวนี้ ต่อไปก็บวก2คูณ2เป็น4คูณ2เป็น8นะครับ จากนั้นตัวนี้ในวงเล็บนะครับ3คูณ3เป็น9นะครับ ซึ่งหน้า9หน้าวงเล็บเนี่ยมีลบอยู่ก็คือลบ9นะครับ ต่อไปลบ3คูณกับลบ3ในวงเล็บ นะครับลบ3คูณลบ3กลายเป็นบวก9นะครับ แต่หน้า9ตัวนี้ก็มีเครื่องหมายลบอยู่อีกตัวหนึ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับ โอเค ต่อไปครูจะไล่ดูตัวเลขที่มันหน้ามันเป็นเครื่องหมายบวกก่อน บวก2บวก16บวก2บวก8นะครับ เห็นไหมครับ เลขทุกตัวที่หน้ามันเป็นบวกเรามารวมกันเลย2 16กลายเป็น18นะครับ19 20 28นะครับ อันนี้คือจำนวนที่เป็นบวกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีตัวหนึ่งตัดทิ้งไปเลยดีกว่านะครับ บวก16ลบ16ตัดทิ้งได้ นะครับ จากนั้น2ไปบวก2เป็น4บวก8เป็น 12 นะครับ จำนวนที่เป็นบวกมีอยู่ 12 จากนั้นจำนวนที่เป็นลบเนี่ยลบ9กับลบ9ตอนนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับลบ9แล้วลบไปอีก9ก็คือลบเพิ่มไปกลายเป็นลบเท่าไหร่ครับลบ18นะครับจากนั้นเราก็มาคิดเลขนะครับมีบวกอยู่12นะครับแต่ติดลบตั้ง18นะครับบวกลบกันมันต่างกันอยู่6ดังนั้นเวลาเราลบนะครับจำนวนนี้มากกว่านะครับมันก็ยังจะติดลบอยู่ก็คือลบ6นะครับอันนี้ก็คือข้อ 1.5 นะครับ เรามาดูข้อที่ 1.6 นะครับ ก็คือหาผลลัพธ์นะครับของการคูณไม่ใช่แก้สมการนะครับแค่ฝึกคูณวงเล็บแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยถ้าเราเจอวงเล็บคูณกันอยู่แบบนี้เราจะเริ่มจากอะไรนะครับครูก็ต้องจับคู่วงเล็บก่อนนะครับ จับคู่2คู่นี้คูณกันก่อนอันนี้เก็บไว้นะครับทีหลัง ครูมาเริ่มตรงนี้นะครับ เอา x กระจายไปคูณ x นะครับแล้วก็กระจายไปคูณกับลบ1ตัวนี้ เวลาคูณเลขแบบนี้นะครับพยายามดูเครื่องหมายก่อนนะครับดูก่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับหน้า x เป็นบวกหน้า x เป็นบวกหน้า2เป็นบวกหน้า1เป็นลบดังนั้นค่อยๆกระจายถ้าครูเอา x ตัวนี้ไปคูณหน้า x เป็นบวกไปเจอบวกมันก็จะได้บวก x นะครับ x เจอ x กลายเป็น x กำลัง2นะครับต่อไปเอาบวกไปคูณกับลบ1เห็นไหมครับบวก x คูณกับลบ1เราจะเขียนเครื่องหมายเป็นลบไว้ก่อนจากนั้น x คูณกับ1ได้ 1x จริงๆแล้ว1ไม่เขียนก็ได้เดี๋ยวครูเขียนให้ดูก่อนนะครับต่อไปตัวหน้าสุดเนี่ยกระจายไปคูณกับวงเล็บหลังหมดแล้วเราก็ไปเอาตัวถัดไปนะครับกระจายบ้างก็คือ2กระจายไปคูณ2เป็นบวก x เป็นบวกความหมายคือบวกคูณบวกได้บวกนะครับบวกอะไรก็คือ2คูณ x ได้ 2x เห็นไหมครับดูเครื่องหมายก่อนจากนั้นเอาบวก2ไปคูณกับลบ1บวกไปคูณลบได้เครื่องหมายเป็นลบแล้วค่อย2คูณ1เป็น2นะครับแบบนี้นะครับครูคั่นไว้ก่อนเพราะว่าอีก2ตัวยังไม่ได้คิดนะครับคือ 2x 2x นี้จะเก็บไว้กระจายทีหลังนะครับเราบวกลบในนี้ให้เสร็จก่อน 1x กับ 2x มันสามารถบวกลบกันได้ดังนั้นคิดเลยนะครับเรียงดีกรีด้วยนะครับ x กำลัง2จากนั้นมาดู2ตัวนี้ลบ 1x กับบวก 2x บวกลบกันแล้วเนี่ยเราจะเหลือ x อยู่กี่ตัว มีอยู่ 2 ลบออกไป 1 ก็จะเหลือ บวก 1x นะครับ จากนั้นอันนี้ก็คือบวกลบกันแล้วนะครับ เหลือ 1x เป็นบวกด้วย เพราะว่า 2 บวกอยู่ จากนั้นก็เลขตัวนี้ก็คือลบ2นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ 2x นะครับ ต่อไปเราก็คูณนะครับ คูณแบบนี้ก็คือเราจะต้องเอา 2x เนี่ยมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็คือกระจายไปคูณนะครับ เขียนแบบนี้ได้ไหม นี่ แล้วก็มาคูณนี่ แล้วก็มาคูณนี่ คูณกับ ตัวนี้ที่มีอยู่ 3 พจน์นะครับ ดังนั้นเริ่มนะครับ ครูมาเริ่มตรงนี้นะครับ เท่ากับ 2x มาคูณกับ x กำลัง2หน้า x ตัวนี้มันเป็นเลข1อยู่นะครับ 2 ไปคูณ 1 ได้ 2 x ไปเจอ x กำลัง2คูณกันกลายเป็น x ยกกำลัง3นะครับ จากนั้นถัดไปนะครับ บวกกับ 2 ไปคูณ 1 ได้ 2 x ตัวนี้มาเจอกับ x ตัวนี้กลายเป็น x กำลัง2นะครับ จากนั้นบวก 2 ไปคูณกับลบ 2 บวกไปคูณลบได้เครื่องหมายเป็นลบ นะครับ เลข 2 คูณกัน 2 คูณ 2 เป็น 4 x ตัวนี้ไม่มีตัวแปรอยู่นะครับ ก็เป็น x เหมือนเดิมปกติ นะครับ จากนั้นให้เราเช็คดูว่าเลข 2 ตัวนี้ยังสามารถบวกลบกันได้ไหม อันนี้กับอันนี้นะครับกำลังไม่เท่ากัน ไม่สามารถบวกลบกันได้ นะครับ ดังนั้น เราก็ ติดไว้แค่นี้ นะครับ อันนี้คือการคูณกันจบแล้ว นะครับ ครูไม่ได้ให้แก้สมการนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จบแค่นี้ต่อไปไปดูข้อ 1.7 นะครับ อันนี้ครูลอกโจทย์ใหม่นะครับ อย่างแรกเลยครูเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ ลบเจอลบกลายเป็นบวก นะครับ จากนั้นไล่หา นะครับ ตัวแปรกับตัวเลขที่มันเป็นตัวเดียวกันก่อน ก็คือเลขอะไรที่คูณอยู่กับ x ครูจะจับมาก่อนนะครับ โดยดูเครื่องหมายข้างหน้ามันด้วย ถ้าเครื่องหมายเป็นลบ เราก็เขียนลบ หน้ามันเป็นบวก เราก็เขียนบวกนะครับ มาดูต่อนะครับ 2x ตัวนี้ นะครับ หน้ามันเป็น ถ้าไม่เขียนแบบนี้ก็คือมันเป็นบวกอยู่นะครับ ก็จะเป็น 2x ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ลบ 1x นะครับ ถ้าไม่เขียนแบบนี้หมายความว่ามันเป็นเลข1นะครับ มี x 1 ตัวนะครับต่อไป ไปดูตัวเลขที่มันคูณอยู่กับ y นะครับ ลอกให้หมดนะครับ โอเค มีแค่นี้อ่ะตัวแรกเป็นลบ 4y ครับ แล้วก็บวกกับ 1y นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขอย่างเดียวเลยนะครับ มีบวก4อ่ะครูเขียนบวก4ไว้ มีอะไรอีกครับ ค่อยๆไล่มานะครับ ที่มันมีตัวเลขนะครับ ไม่ได้คูณอยู่กับอะไร อันนี้ลบ4นะครับ20บวก5อ่ะบวก20บวก5อันนี้20นะครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหมครับ ลบเจอลบเปลี่ยนเป็นบวกเรียบร้อยนะครับ ก็คือบวก15จากนั้นนะครับ ครูก็จะไปคิดเลขนะครับ ดูนะครับ เลขที่มันเป็นบวกก็คือหน้า x ตัวนี้เป็นบวก ก็จะเป็นบวก2ไปบวกกับ10กลายเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะเป็น 12x เนี่ยเป็นบวกอยู่ จากนั้น 6x ตัวนี้เป็นลบเห็นไหมครับ แล้วก็ลบไปอีก1ลบ 6x ลบไปอีก 1x ก็จะกลายเป็นลบ 7x นะครับ อันนี้คือตัวเลขที่คูณอยู่กับ x ต่อไปครูไปดูตัวเลขที่คูณอยู่กับ y นะครับ ตัวนี้นะครับลบ 4y ลบไปอีก 12y จะเป็นลบ 16y นะครับ จากนั้นมี y ตัวหนึ่งที่เป็นบวกนะครับ ก็คือตัวนี้เราก็บวกมา 1y นะครับ จากนั้นตัวเลขพวกนี้นะครับอ่ะบวก4ลบ4ครูตัดทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นมี 20 เป็นบวก เป็นบวกทั้งหมดเลย ก็คือเอาเลขไปรวมกันเลยนะครับ ก็จะเป็น 20 บวกกับ 20 เป็นบวก 40 นะครับ จากนั้น เราก็มาบวกเลขต่อนะครับ มี x อยู่ 12 ตัวลบออกไป 7 ตัว เหลืออยู่ 5 ตัว ใช่ไหมครับ ก็คือ 5x จากนั้น y ตัวนี้นะครับ ติดลบอยู่นะครับ เป็นลบ 16 นะครับ เราบวกไป 1 นะครับ y ติดลบอยู่ 16 แต่บวกเข้าไป 1 นะครับ ก็จะติดลบน้อยลงอยู่ 1 ตัว จากลบ 16 ก็จะเหลือลบ 15y จากนั้นก็บวกตัวเลขนะครับ ก็คือบวก 40 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการหาผลบวกลบนะครับ อันนี้เราไม่ได้หาค่าตัวแปรนะครับ อย่าลืมเราก็จะตอบติดไว้แค่นี้เลยนะครับ โอเค อันนี้จบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไปใช้เวลาแก้สมการนะครับในม.ปลายนะครับสำคัญมากนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังมาดูต่อนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ